นะ
แค่นี้แหละ ปาดคอผมที
ไอ้จงไป ไอ้จงต่อยไม้ให้หน่อยดิจง พูดปุ๊บตายปั๊บ พี่บุ๊ก
ลูกเอาพี่เด่น เออเราไป มา จัดการให้มาละ โอ้มันมีเอฟเฟกต์ตายด้วยนี่หว่ามันมีเอฟเฟกต์ตายด้วยนี่หว่า
ไอ้จงต่อยดิต่อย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 เดี๋ยวรอ
โอ้ยยังไม่ เคเคเค เคเคเราตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมีดเดี๋ยวเปลี่ยนมีดเดี๋ยวรออีโม
เออ
ปล่อยปล่อยไอ้จงต่อยนะพี่พี่บุ๊ก
ไม่มี เอออย่างนี้ดีกว่า เออเราเราเล่นชุบเราไม่เน้นเราไม่ติดเล่นไงเฮ้ยแค่สนับเพิ่งจะรู้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ตอน
เฮ้ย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 
ไอ้ควีนตีหัวกูกูบูทผิดจังหวะ
ไอ้เหี้ยเกือบแตก
พี่พี่ ได้ไงวะ
มึงต่อยกูไอ้เหี้ยสองหมัดเลย เกาะกูก็ไม่ได้ปั๊มเมื่อกี้ เอ้ยดินตายดินตายดินตายเอาเอาเพื่อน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 
พี่ปุ๊กจัดการพี่
สวยครับพี่สวยครับพี่
สวยบุ๊ก
เป็นสนับสนับ
บุ๊กไปเล่นเลยไปเล่นเลย
เขามาเขามาปิดเขามาปิดหลังหลังเข้า
เดี๋ยวช่วยช่วยช่วยเพื่อนก่อน
ระวังสนับนะ
พี่ครับ ตัวเราตัวเรา bug อะเราไม่มีปุ่มกดออก airdrop อะช่วยชุบให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวให้ เอ อี ดี คืน ถ้าชุบขึ้นมาเราจะกด เอฟ สอง ออกจาก airdrop ได้ค่ะ
เออพี่คะแป๊บนึงได้ไหมคะบัส
เออ เออ ตัวเรา bug ค่ะ เราไม่มีปุ่ม
ออกมาก่อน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 
airdrop อะชุบเราขึ้นมา
ออกมาก่อนพี่
เดี๋ยวเราเอา เอ อี ดี คืน
แยกก่อนแยกออกมาก่อนแยกออกมาก่อน
เอาเพื่อนออกมา
รวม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 บุ๊กไปรวม
รวมรวมก่อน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 เออให้เขาตีกันก่อน
เออเพื่อนมาอ๋อยังไม่มีใคร
เซตเซตเซต
เข้า
ตายดีกว่า
ก่อนเซตก่อนหมดแล้วหมดแล้วยังยังพอแล้วเรียก
แล้วเข้าแล้ว
ยังยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ใส่วุฒิ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวชุบให้
ลำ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 
เอาดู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 เอ้ยยืนยืนยืนดูยืนให้ยืนให้ยืนให้
จุ๊บ
เอออย่างนี้ดิวะ
ยืนให้ นิวเล่น
ไหนเก็บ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 ต่อเก็บ สวยพวกทำดีพี่
เอาเขามีอีกแล้วนะ
เพื่อนหน่อยเว้ยพาเพื่อนหน่อย
นิวปิดตัวชุบ มามาปิดตัวชุบ อันเนี้ย ยืนให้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 เขายังไม่ชุบ
ตายตายตาย
ชุบใครเด่น
ผมเปลี่ยนมีดผมเปลี่ยนมีดผมเปลี่ยนมีดพี่เจเอ้ยพี่พี่ถอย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  เขาเกิด
ชุบเอ้ยชุบเจอยู่ชุบเจอยู่
รอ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 
เล่นให้กูเล่นไป จุงเล่นไปจุงเล่นไป
พี่พี่บุ๊กเอาเพื่อนหน่อย แทงหน่อยแทงหน่อย มาชัดปวดขี้อยู่ด้วยยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไป
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว ชุบเขาหน่อยชุบเขาหน่อย
หน่อยช่วยหน่อย
พี่อะ
บอกเคยหลุดบอกเคย
จะไปเหรอ
ตีอยู่เนี่ยได้แล้ว
<laughs> ฮะ
เก็บอยู่เนี่ย
พี่เก็บได้เหรอ
เออตีตีชนะมา
ตึงจังอะ
เนี่ยกำลังเก็บอยู่ ใกล้ๆไอ้ที่ขายของอ่ะ
ผู้เล่นโปรดทราบ รถของท่านกำลังจะถูกลบ กรุณาขึ้นรถของท่าน
เหมือนจะไม่ได้ เสียงรถเพียบแหละ อ่ามาดูกันนะเราจะได้รูทบล็อก หรือรถเราจะหายก่อน
พอ พี่ก็อย่าเพิ่งลงดี
พี่เก็บอยู่
เก็บเก็บเก็บเลยเก็บเลย
พี่ได้แล้ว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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณครับคุณคุณเรียกหมอยังครับ คุณคุณคุณเรียกหมอหรือยัง น่าจะเรียกแล้วแหละหมอมาแล้ว
ว๊ายว๊าย ฉันบอกให้ไปเก็บรถไง สมน้ำหน้ารถหาย
ชิบหายแล้ว
ว๊าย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 
หมอเห็นศพเขาไหม หมอครับหมอครับนี่ครับศพนี้
ครับอ้าวไหน โอ้ยขอบคุณครับ
ครับหมอรถผมหายผมมาอุ้มศพให้หมออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไปด้วยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปพาวได้ครับ ขออนุญาตครับ
เอาแต่ว่าว่าแต่อุ้มเขาไปด้วย แล้วเขาจะกลับยังไงอ่ะ
อ้าว รถหมอนั่งสี่
อ๋อโอเคครับ
ครับ เป็นไรตุยอ่ะ
รูดบล็อกครับรูดบล็อก
อ๋อโอเคครับ
ไหนรถหมอไหนรถหมอ
อ้าวหมอก็ไปด้วยเนี่ยหมอวิ่งเนี่ยหมอ
ฮะ
หมอก็หายไปด้วย
โอ๊ยเอ้า
หมอนั่งสี่
พี่
มีหมอมามาช่วยไหมเนี่ย
เอ้า ตอนแรกหนูว่าหนูทันแล้วนะ
ใช่ตอนแรกอะผมมาทัน เห็นหมอหาศพไม่เจอผมเลยมาอุ้มให้รถหายเลย
อ๋อ หมอก็หายเอาไงดีวะมันไกลไหมอะพาว
เพื่อน เพื่อนหมอมีไหมเพื่อนหมอน่ะ หมอเรียกช่วยได้ปะ
มีใครอยู่โรงพยาบาลไหมคะ มารับหน่อยได้ไหมรถรถ มีประชาชนด้วยนะคนหนึ่ง
หมอนั่งสี่วะ
<laughs> พี่อุด ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ใช่ แล้วเมื่อกี้ก่อนรถรถว่าหนูเห็นประชาชนอ่ะเขารถหายอะหนูบอกรถหนูนั่งสิ หนูหนูอยู่เราอยู่ไหนกันวะพี่
เขาไม่มี จี พี เอส หรออยู่ข้างๆไอ้อีโคอ่ะ
พี่มันดูสกอร์ได้ไหมอะโอเคโอเคอ่าเขาเห็นละขอโทษหนูขอโทษ
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอใหม่ผมผมเป็นเชฟครับผมก็มี จี พี เอส เหมือนกัน
อ้าวโอเค
แต่ตอนแต่ตอนนี้ออกเวรอยู่ฮะ
เอาออกเวรมาทำไมเนี่ย
ออกเวรออกเวรก็มานี่ไงกิจกรรม
เอ้าเล่นกิจกรรมได้เหรอ
รูดบล็อก เล่นได้ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ้าวเพิ่งรู้เนี่ย
กดลองจะต่างกันนิดนึง
โอ้ยโอ้ยข้างบนพี่ข้างบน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 
โอ้มาฮอซะแล้วแล้วผมจะนั่งไหนอ่ะ
เออ ข้างหลังไงนั่งสี่นั่งอันนี้
มานั่งได้ใช่ไหมนั่งสี่
ไม่ผ่านก็สอบใหม่น้อง
อันนี้นั่งสี่อันนี้นั่งสี่
พี่พูดซะพี่พูดซะน่ารักเลย
แล้วผมนั่งไง
ผ่านข้อสอบ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นอ่ะหนูขยับให้กัน
เอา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 นี่ผมไม่เคยขึ้นเด้อเด็ดกลับดีนะหมอ
เฮ้ยคนนี้เชื่อใจได้ครับ
ไปกันหมดนี่เหลือหมอหนึ่งนะหมอสอง
โอ้พี่พี่ขับสลีบเลยพี่ถ้าออกเวรแล้วเล่นรูทบ็อกได้ปะ
ไม่ได้
เอ้าเห็นหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยปะ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วแต่กฎคร
โอเค
ตอนนั้นเพิ่งัมีหมอโดนโดโดนเปงออกเวร
บ
อ่ะ
ไปนัวอยู่รูทอยู่
อ่ะโอเค